สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ตลาดโคกระบืออำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ติดตามรอชมตลาดนัดสังขะตอนนี้ตลาดนัดสังขะกลับมาแล้วนะครับผมนี่ พอดีเลยครับผม ไม่ได้มาถ่ายตลาดนัดสังขะนานแล้วนะครับผมสองสามเดือนได้นะครับผม นี่ โอเคครับ สวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับ
นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนโอ้ย
<laughs> ให้ป๋าเชิญชวนคนเข้าตลาดนะครับผม
อ่าครับผมอ่าต้องก่อนอื่นต้องสวัสดีตอนเย็นครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้าครับอ่าพี่น้องสหายนายห้อยทุกท่านนะครับวันนี้ตลาดนัด วัวอำเภอสังขะครับผมท่านใดที่มีวัวมาขายก็มาได้ครับ สะดวกสบายครับผมไอ้ฝั่งทางไกลๆก็มาเผื่อเวลาเผื่ออะไรด้วยครับนี่ตลาดวัวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ มาก็พอได้ขายได้อันนี้อยู่ครับเนี่ยทางนู้นก็ได้ขายได้แล้วนะครับนี่
ตลาดเปิดทุกวันอะไรครับผม
เปิดทุกเข้าทุกวันศุกร์ก็วันพฤหัสตอนเย็น ออกวันศุกร์ตอนเช้าครับผม
ครับ
ก็เชิญชวนทุกท่านทุกอันที่อยู่ไกลๆก็มานะครับ
เข้าตลาดเยอะแล้วนี่
มาเยอะครับพอได้ขายครับ
วัวเริ่มเข้าตลาดแล้วเนาะ อ่าวันนี้เอามากี่ตัวครับผม
ผมได้มาเมื่อเมื่อเช้าสามตัวก็ขายไปแล้วครับนี่ได้มาสองตัวตัวนี้ก็ขายไปแล้วครับนี่พอได้ค่าขนมลูกอยู่ครับนี่
โอ้ แจ้งราคาสักหน่อยได้ไหมครับ
ตัวนี้ย้ายครับผมไม่มีปัญหาครับผม
นี่
นี่ตัวนี้คือตัวนี้ผมขายไป หมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวนี้ครับตัวบักใหญ่เลยครับครับผม
โอ้ หมื่นหกพันห้าร้อย โอ้วัวราคานี้
เออ ครับมันยังไงล่ะมันพอได้นิดๆหน่อยก็ขายไปครับ
บักเอฟขนาดนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผมหมื่นหกพัน
ครับ ครับผมห้าร้อยหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
โอ้ ผมขอคุยตรงๆว่า คนเลี้ยงวัวจะไปยังไงเนี่ยโอ้โหราคาขนาดนี้
มันก็บอกมันก็บอกไม่ถูกนะครับมันไม่รู้จะทำยังไงผมก็เห็นใจนะคนที่เขามาขายก็คนขายในบ้านนอกบ้านอะไรก็
ครับผม ครับ
มันถูกพวกผมจะให้ผมซื้อแพงมันก็ขาดทุนมันก็คงไปไม่ได้เนาะ
ใช่ไหม
ครับผมก็ซื้อเราซื้อตามสภาพเนาะ
อ่า ครับผม
ครับผม
โอ้ผมต้องบอกว่าราคาหมื่นหกพันนะครับผมเมื่อก่อนนี่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นอัพอยู่แล้ว
ครับผม
สองห้าไป
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดฟังตัวเนี้ยสามตัวเนี้ย
โอ้ ฝั่งนู้นสามตัว
เขาขายครับสามตัวเนี้ยเขาขายสามตัวนี้เขาขายสองหมื่นกว่าบาทนะครับนี่
ครับ สามตัวขายสองหมื่นกว่าบาท
ครับผมนี่สองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
โอ้
ประมาณนี้นะครับตัวนั้นไม่ไม่มันเป็นลำปีนะครับ
โอ้ครับผม
นะครับครับผมนี่นี่
คู่นี้นะครับผมคือขายมาสองหมื่นเจ็ด
ครับ
นี่นี่อีกตัวหนึ่งด้วยครับผมรวมสามตัวนะครับนี่นี่นี่สองหมื่นเจ็ดนะครับผม
สามตัวครับผม
โอ้โหโอ้ตัวนี้ก็บักเอฟเลยนะครับผม
ครับแต่ก็เป็นลำปีครับ
แต่เป็นลำปีนะครับ
ครับผมมีตำหนิเนาะ
โอ้อันนี้แม่ลูกนะครับผมนี่
แม่ลูกครับนี่หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับผม
โอ้ หมื่นเท่าไหร่ครับนี่
หมื่นหกพันห้าครับเขาขาย
หมื่นหกพันห้า
ผมได้ครับอันนี้
โอ
เนี่ยตั้วนี้เขาขายกันแปดพันครับนี่
หัวราคาแปดพัน
ครับผมแม่วัยชราเออเขามีเออครับผม
โอ้ตายตาย แม่ไว้ชราแล้ว
เออแม่เขามีอายุแล้วครับนี่แต่เขายังมีเนื้อมีอะไรอยู่
ครับผม ลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
คุยลูกเยอะแล้วครับนี่
ครับโอ้
อืม
ลูกหลายตัวแล้วนะครับผม
ครับ
แปดพันบาท
ครับผม
โอ้โหราคาถูกมาก
ครับ
อ่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแม่ปลด
แม่ปลดครับผมคือเขาไอ้วัยชราแล้ว
อ๋อ ครับนี่ตอนนี้ตลาดสังขะก็กลับมาคึกคักแล้ว
ครับผม
นี่
ยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับท่านใดที่ได้ดูหรือไอ้มันนั้นก็ มาได้ครับเข้าวันพฤหัส ตอนบ่ายครับออกวันเย็นไปออกตอนเช้าวันศุกร์ครับผม
พิกัดอยู่ตรงไหนครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เลยสี่แยกไอ้ไอ้เลยสายนอกมาจะทางเส้นมาโบเชตครับติดกับขนส่งครับผม
ครับผม
ขนส่งอำเภอสังขะติดกันครับมามาก็เจอเลยแหละครับ
คือออกจากตัวเมืองสังขะประมาณหนึ่งกิโลถึงไหม
ครับหนึ่งกิโลครับประมาณนั้นครับ
แหมถนนเส้นสุรินทร์บัวเชษ
เส้นสุรินทร์บัวเชษครับผม
สังขะบัวเชษไหมเออ
ครับผม
อ่าถนนเส้นสังขะบัวเชษนะครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวว่าอันนี้มากับพ่อได้ขายอยู่ครับ
นี่ มาก็พอได้ขายนะครับผม
นี่ในตัวนี้นี่ผมขายไม่แพงครับตัวนี้มันซื้อมามันก็ ไม่รู้จะทำยังไงผมว่าอยากได้บ้างครับมันยังไม่ได้ครับตัวนี้ผมขายไป หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยโอ้โหตัวใหญ่นะนี่
ครับ ตัวใหญ่ครับแต่ก่อนมันห้าพันได้สบายแต่มันไม่ได้ทุกวันครับ
สบายสบายใช่ไหม ตอนนี้หมื่นสองนี่ยังหนักเลย
หมื่นสองนี่ยังเขาเกือบจะไม่ซื้อครับนี่
ครับผมโอ้โห
ครับ
โอเคครับผมฝากเบอร์ติดต่อ
เอา เอาเบอร์ติดต่อนะครับยังไงก็สอบโทรสอบถามได้ครับศูนย์แปดเจ็ดสองสี่สองหกเจ็ดหนึ่งหกครับผม
ครับผมอ่า
ห้อยเสาห้อยโบ้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับผมนี่
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
แน่นอนมาก <laughs> นี่ครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบืออำเภอสังขะนะครับผมนี่ ดูนะครับผม อ่าแม่ท้องแม่อะไรก็มีนะครับผม นี่ โอชาโลเล่นี่ของใครครับเนี่ย
นี่ครับขอนี่นี่นี่
โอ้
โอ้
ของป่าใช่ไหม
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้า
โอ้
โอ้ยสามหมื่นห้า ตัวใหญ่มากครับผม นี่ สามหมื่นห้า
เลี้ยง
ความสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
แล้วมือสองก็ขายสามตู้เลย
ให้ดูฝั่งนี้ครับ
ผมเป็นยังครับผมลงเอามาซื้อบ้านอยู่นี่ครับ
ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกลูกตัวตัวตัวเดียวครับนี่ลูก
ลูกตัวเดียวด้วยครับผม นี่
กระบาล
ท้องกี่เดือนแล้วครับ
เอ๊ะเจ้าก็ยืนหน่อยนะ
อยู่ในกระบาล
ปิดฝาก่อนเดินยืนยืนยืนหน่อย
ท้องกี่เดือนแล้ว
ยืนใกล้วัวหน่อยให้เขาทำงานก่อนเออวางวางไว้กับเขาก่อน
อะไรครับ
เออ
ท้อง
เขาเข้าเขาทับได้มันเข้า สามเดือนอ่ะสามเดือนครับ
ท้องได้สามเดือนแล้ว
ครับผม
ทับชาโลเล่ไหม
เขาไอ้ผสมมาไอ้บรามันแดง
อ๋อบามันแดงฝั่งนู้นเหรอครับเท่าไหร่
ตัวไหน
ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นตัวตัวละสองหมื่นสี่
สองตัวนั้นตัวละสองหมื่นสี่ แหมเดี๋ยวผมให้ดูนะผม โครงใหญ่ๆเลยสองหมื่นสี่นะครับ นี่ ดูวัวราคาสองหมื่นสี่นะครับผม โอ้โหเนื้อแน่นๆอ่าสองหมื่นสี่นะครับผม นี่ราคาเท่ากันนะครับ อ่า ความสูงเนี่ยร้อยสี่สิบห้าบวกทั้งสองเลยนะครับ ใหญ่ๆหนาๆโอเคครับผม ท่านใดกำลังหาวัวเลี้ยงก็ลองมาที่ตลาดนัดอำเภอสังขะได้นะครับผม เอ
บอกพูดขึ้นมาเนี่ยให้ไปเยตู้
โอเคครับปลาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สังขานี่เลยครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม นี่ ตลาดเพิ่งกลับมาเปิดได้สองนัดนะครับ ตอนนี้วัวก็เริ่มเข้าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม นี่เข้าเย็นวันพฤหัสนะครับผม ออกเช้าวันศุกร์นะครับ อ่า แม่แดงๆก็มี นี่ โอเคครับผม ไม่เจอเจ้าของนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับผม เฮ้ อ่ากำลังต่อราคากันอยู่เลย
เนี่ยมันมีลูก
กำลังต่อราคากันอยู่เลยนะครับผม
ลูกก็
ขอเงินสองร้อยขอเงินสองสามร้อยก็บ่ได้
นี่งัวขายหมื่นสองนี่
วัวขายหมื่นสอง
เออหมื่นสองห้าร้อยเขาต่ออยู่นี่
วันนั้น เขาคือว่าคนสุรินทร์
หมื่นสองห้าร้อย
เมืองเมืองงัวมานี่
ว่าแต่ละเอียดจนมาขอวัดสังขารยังบ่ได้อยู่นี่ไหม
นี่
มันขาดทุนมันบอกขาดผมเคยยากนี่ครับน่ะหนูน่ะผมขายเคยยากหรอก
โอเค
ถามผู้ใดจะคนดอกหนูก็บ่ถาม
นี่ครับผม
ขายง่ายเลยไร
ป๋า นี่ของใครครับเนี่ย
ของผมคือกันครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
คุณลูกมัน ห้องสามหมื่นคุณลูกมัน
อ๋อแม่ลูกเหรอ
ลูกอ่ะลูกรอน
อ๋อรูปโล
แม่มันก็รอ
แม่มันก็รอ อ่าแม่ลูกแม่ลูกนะครับผมนี่ นี่ลูกเขากำลังเดินมานะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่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  ห้องไว้สามหมื่น นี่ครับ นี่ ลูกชายนะครับผม โอเค ตัวนี้หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ ตัวนี้หนึ่งหมื่นเท่าไหร่
ขายหมื่นสองพันห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าร้อยขายไปแล้วนะครับผม
ขายยังไม่ได้
ขายยังไม่ได้บ่โอ้
เพราะเพราะเขาจะ
นี่ให้หมื่นสองยังไม่ขายอีกเนี่ย
<laughs> เขียน
มันขายอะไร
เขียนไว้ให้อย่างนี้เลยครับผม
ใบให้แล้วเนี่ยหมื่นสองเนี่ย
นี่นี่นี่
ร้อยขายไม่ได้มันขาดทุน
จะเอาอีกสองสามร้อยอีกเนี่ย
สามร้อยได้แต่ทุนเอา
นี่ ให้ดูบรรยากาศการซื้อขายวัวนะครับผมโอ้
เดี๋ยวเราไปเอารถมาขึ้นเอาไม่ไปมองง่ายไปการจับ
โอเคครับผม
นี่เก็บ
วัวค่อนข้างดื้อนิดนึง
โกนิดหน่อยมัน
แหมเจอฮอยโก้อีกแล้วนะครับผม
สองร้อยไปวะ
ไปไหนก็เจอแต่ฮอยโก้นะผมแน่นอน
ครับ
มาหาวัววะเฮีย
เอามาขายครับ
เอามาขายโอ้
งูงาม
อ่าฮอยโก้วัวถูกว่างั้น
ครับครับขายหมดแล้ว
นี่ นี่ก็
เอามาสามตัวครับ
ครับผม
งูงามของเพิ่นอยู่ ขาดขาด
อันนี้เป็นวัวเฮียบ่
ของของของใครไม่รู้ผมมาชมของแกครับ
อ๋อ อ๋อครับผมนี่
งูงาม
แม่ลูกแปดพันนี่ดูสิ
ฮะ
เออแม่ลูกแปดพันนี่
แม่ลูกแปดพัน
เออ
บาท
ดูสิใหญ่ขนาดไหนยังต่ออีกนี่
ยังจะต่ออีกใช่ไหม
เออ
โอ้
แม่ลูกแปดพันนี่
อีอ่ะ
แม่ลูกแปดพันนะครับผม
บอบอบอห้าร้อยไหม
อ่าแม่ลูกไม่ถึงหมื่นนะครับผม
บอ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 
โอ้
ตัวนี้ขาดทุนสามร้อยแล้วตัวนี้
<laughs>
ขอห้าร้อยพ่อใดมาผมนี่เนี่ย เป็นใครอ่ะ ยี่เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวผม
อีลีอีลี
ผมเรียนไปให้เขามานี่หรอก
โอเคครับผม
เดี๋ยวผมส่งเขาประจำ
แม่ลูกนะครับผมราคาแปดพัน
ผมแม่ผมไม่เคยส่ง
ให้ดูฝั่งนี้วัวแบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับผม
ส่งเขาอยู่ผมไม่โทษ
อ่าความสูงก็ประมาณร้อยสิบได้อยู่ครับผมนี่ โอเคครับ นี่
โอ้ยเขา พอใหญ่นี่
แม่ลูกเยอะเหมือนกันครับผมวันนี้ นี่ครับ ไม่เจอเจ้าของยืนอยู่ก็ต้องขออภัยนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ
ไปแล้วหนึ่งเหลือหลายตัวหนึ่ง ขายอ่ะตัวนึง ไปขายได้ได้
หมานไหมครับวันนี้
บ่มาหรอก
หมานบ่วันนี้
มานมานครับมานมานมาน
หมานหมาน
มานครับ
เอามากี่ตัวครับวันนี้
ตัวเดียว
เอามาตัวเดียว
ตัวเดียวมานมาน
<laughs> ได้กำไรอยู่เท่าวันนี้
ได้ได้ได้แต่แต่ได้ไม่เยอะได้อยู่
มา มาจากไหนครับ
นี่แถวบัวเชษนี่เอง
อ๋ออยู่บัวเชษ
ครับครับ
โอ้ครับผมนี่ อันนี้เป็นเจ้าใหญ่ประจำตลาดใช่ไหมครับ นี่นี่นี่
เท่ากันแล้วไม่ใหญ่เท่าไรเท่ากันเลย
ครับผม นี่ ป๋าขาดทุนมั้งนี่ป๋า ขาดทุนบ่นั่งเครียดแล้วนี่
ขาดขาด
ขาดขาดเยอะ นี่ นี่
ลูกละห้อยบอกกันเอง ตัวอนาถเราเลยลือ
นี่
ขาตัวดื้อขาขาตก
โอ้
ขาดื้อขาทุนสองร้อยขาคาเนี่ยนะ
เอาอะหอมรอนี่ปลา
อ่า
ปลานี่
อ่า
หอมทายมไฟใบ
ขาทกนั่นก็
ยี่สิบสามนะครับผม
ขอได้ห้าร้อยก็บ่ให้
นี่
พอได้ผมตัวนั้นก็บ่ให้มึงเอา
ยี่สิบสามห้าร้อย
ก็มีหมูมันเอง
นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
เห็นมาให้หมูมัน
อยู่บนรถเลย อ่าผู้รอรอผู้รอรอ ชาโลเล่ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ เล่ยี่สิบสองนี่ สายคุณนะครับผม นี่ตัวใหญ่นะผมเนี่ย เล่ยี่สิบสอง ปีกว่าทั้งคู่ใช่ไหม
เออพี่กว่าทั้งคู่
โอ้แต่ตัวนี้ตัวใหญ่นะนี่นี่
นี่สวย
ตัวนี้สวยเนาะนี่กระดูกใหญ่ดี เฮ้ ขายบ้างยังครับวันนี้
ยังเลยเนี่ย
ยังไม่เอาลงด้วย <laughs> จะเอาลงไหมเนี่ย
เอาลงเนาะ
ไม่เอาลงใช่ไหมนี่ รอขายบนรถเลยเนาะนี่แน่นอนมากครับผมขอบคุณครับ นี่ ผู้รอรอผู้รอรอ โอเคครับโอ้ <laughs> นี่
ทีมครับทีม
ติมครับติมนี่วนมาจากไหนครับเนี่ย
ครับสังขะครับ
อ๋อวนอยู่รอบสังขารนี่เอง โอ้ขายดีไหมครับช่วงนี้
พอได้ครับครับพอได้ครับ
พอได้ครับผมนี่
พอได้ขายครับ
พอได้ขาย โทรมาสั่งเอานะครับผม <laughs> โอเคครับ นี่ไอติม เราไปดูฝั่งนู้นกันครับ นี่นี่มาดูฝั่งนี้กันครับผม นี่ช่างประจำตลาดนะครับผม โอเคครับ มาดูช่างนะครับผม มันเป็นอะไรครับพ่อเนี่ย
น้ำมันไม่ขึ้นครับ
น้ำอะไรนะ
น้ำมันไม่ขึ้น
น้ำมันไม่ขึ้น
อืม
อืม
มันซ่อม
ครับผม โอเคครับ เท่าไรนี่ของใครเนี่ย ของของเสียบ่ อันนี้เสียมาซื้อบ่
มาขายครับ
มาขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยนี่ของป๋าเลยนะของเสีย
วัวกว่าครับยังไม่ได้ผสม
นี่นี่นี่ วัวโคกว่าเองนี่ครับผมสวยนะเนี่ย อ่า อ้วนตับเลยทีเดียว โอ้ เลี้ยงอ้วนมากครับผมโอ้ แน่นอนจริง อ่ามีหญ้าสดให้กินด้วย ความสูงเท่าไหร่ครับพี่ ความสูงครับประมาณเท่าไหร่ครับ
เม็ดสามสิบ
ร้อยสามสิบนี่เอามาตัวเดียวเลยบ่
สองตัวครับขายไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้วตัวหนึ่งนี่ โอเคครับผมทีมงานฮอยโก้นะครับผม <laughs> ฝากเบอร์ติดต่อเท่าไหร่ครับ
ศูนย์หก สาม สามหกแปดสี่สี่ห้าเก้ารับซื้อวัวในเขตสุรินทร์ครับ
รับซื้อวัวยกคอกด้วย
ครับทุกรอยเลยครับ
ทุกรอยเลยใช่ไหมโอ้โหท่านใดต้องการขายวัวนะครับผมโทรมาติดต่อมาได้เลยครับผมอ่าโทรติดต่อมาได้เลยพี่แกรับหมดนะครับผมร้อยตัวก็เอาเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนมากพี่ถนัดรอยไหน
ทุกรอยครับ
เอาทุกรอยเลยใช่ไหม
ครับควายก็ซื้อครับ
โอ้ ควายก็ซื้อใช่ไหมโอเคขอบคุณครับนี่ใหม่คันแล้วนะครับผมนี่ นี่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 
ของไผ่ก็
ไปดูครับผม
พอดี
ตัวผู้ อืมลายเสือซะด้วย นี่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 อีกตัวครับผม อ่าตัวนี้โครงสร้างดีนะครับผมนี่ อ่า โอเคครับ ป๋าเล็งแล้วใช่ไหม เอาเลยไหมป๋า <laughs> นี่
นะเจ้าวะเนาะ
เอาไหมนี่
เอา
เอา
ตอนนี้มอลง
นี่เอาลงเลย <laughs> นี่ครับผมนายหอยรอซื้อแบบนี้เลยนะครับผมนี่นี่แน่นอนมาก โอเคครับผมท่านใดอยากขายวัวนะครับผมมาที่ตลาดนัดสังขะได้นะครับผมหรืออยากได้วัวไปเลี้ยงนะครับผมมาได้เลยนะครับ
หลายเยอะว่าฉัน
นี่
บอกเขาหลายเยอะว่าฉันเยอะ
ครับผมเยอะใช่ไหม
เออ
นี่
หลายแห้งว่าฉันเขามาเลย
เข้ามาเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับนี่
หัวเยอะแห้งหลาย
มาได้ขายแน่นอน <laughs>
อ่า
นี่ครับผม โอเคครับ อร่อยวะปะ
อ่ะอร่อยอยู่ครับ <laughs> มาจากไอ้ศรีนรงค์ครับ
มาจากไหนครับเนี่ย อ๋ออยู่ศรีนรงค์
ศรีนรงค์ครับ
วันนี้เอาวัวมากี่ตัวครับ
เมื่อนี้มามาเบิงตลาดก่อนครับผม
อ๋อมาเบิ่งดูก่อน
มาเบิงดูก่อนเดี๋ยวงัวมาทีหลัง
เป็นไงครับ
ก็คิดว่าดีแน่อยู่ครับดีแน่อยู่
ครับผมจะเอามาพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้บ่แน่แล้วครับ
พรุ่งนี้บ่แน่
เอ่ออาจจะนัดหลังครับว่านัด
อาจจะอีกนัดหนึ่ง
นัดหนึ่งพอดีหมู่ให้มาเบิงนะ
โอเค ครับผมอ๋อ
ว่าตลาดมันพอเขามาบ่
โอเค
ขายดีอยู่ครับขายดีอยู่เนี่ย
ขายดีเนาะ
ขายดีอยู่
มาเลยได้ขายเลย
มาเห็นก็ยาวมากก็ได้ขายอยู่
ครับผมอ่า เชิญชวนคนเข้าตลาดสักหน่อยครับ
มาเด้อครับเด้อตลาดไอ้สังขะนี่ถือว่าโอกาสขายดีคนซื้อก็หลายอยู่นี่
นี่
พ่อค้าเพิ่นเขามาหลายอยู่ครับ
ครับ พ่อค้ามาจากไหนบ้างครับ
พ่อค้ามาจากอุบลนะครับ
อุบล
มาตั้งหลายขั้นเลยนี่มาตั้งเป็นสิบขั้น
นู่นครับผมรถพ่วงอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ฟังรถพ่วงอ่ะมีแต่รถมาซื้อครับเอาลงตัวไหนก็เจ้าก็ได้ขายหมดทุกโตได้นี่
นู้น ครับผมคือวัวไม่พอขายตอนนี้
วัวแม่งวัวพ่อเลย
<laughs>
<laughs> ถือว่าดีอยู่ตลาด
คือมาเขาจับเอาจับเอาเลยเนาะ
เออจะเบาจะเบาเลย
โอ้ครับผมเออท่านใดอยากขายวัวนะครับผมช่วงนี้
ผู้ใดอยากขายงัวก็มาโลดตลาดสังขะนี่ถือว่าโอเคแล้วตลาดสะอาดดีอยู่
ครับผม ตลาดสะอาดดี
สะอาดดี
ครับผม
โอเคอยู่
ห้องน้ำสะอาดด้วย
แมนครับแมนแมน
นี่
เอามาโลดเอามาโลด
<laughs> ผมครับ
อ่า
ตามไปดูคันนี้นะครับผมนี่นี่ อ่ากำลังจะเอาลงนะครับผม เมื่อกี้ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของนะผมว่าราคาเท่าไหร่นะครับอ่า ป๋าครับตัวแดงๆเท่าไหร่ครับป๋า
ลุงแดงร้องสองหมื่นนิด
สองหมื่นนิดๆดำๆนี่ครับผม
ดำดำนี่ ดำดำนี่ว่าสามพันห้านี่
หมื่นสามพันห้า
ร้องหมื่นสามพันห้าร้อย
โอ้ครับผมหมื่นสามพันห้า
ตัวบางอย่างใหญ่ด้วยราคาวัวตอนนี้
นี่ตัวยังใหญ่นะครับผมเดี๋ยวค่อยดูลงมานะครับผมอ่า อ้วนๆเลยนะครับ โอเค
แลนต้องใช้แลนต้องใช้ไหน
ก็ท่านใดอยากได้วัวนะผมช่วงนี้ก็มาได้นะครับผมศึกษาราคาไว้นะครับผมดูตลาดนัดเยอะๆนะครับผมนี่
เพิ่นไปจับไปใส่ก็ได้
ราคาต้องยึดตามตลาดนัดนะครับผมนี่ อ่าราคาวัวราคาขึ้นราคาลงนะครับ
บอกบอกบอกจะไปขายอะไรอะไรของขายเห็นบอกเขาไงว่าเราจะขายเขาเขาว่าจะลงก็ต้องขายออกก็บอกว่ามันไม่เป็นสีเนี่ยพ่อเราหรือขายเตะเขา
นี่ เอาลงมาสุดโล
ก็อะไรอ๋อสามพันหายโอ้
โอ้ยเอาไปมันใต้ข้าวว่าทำ
เดี๋ยวจะว่าพันหนึ่ง
ไอ้เพิ่นหมื่นหาโล
ไอ้หาร้อยขายได้ยังได้หาร้อยเหลือตัวนั้นยังขาย
มันก็สิมาหมื่นแต่เพิ่นก็ได้ฮัลโหล
อยากได้สิ
กูตักครับละ
ซื้อได้บ่พ่อ
<laughs> กำลังต่อราคากันอยู่นะครับผม
กำลังเถียงราคากันอยู่
นี่นี่
นี่ดูสามพันห้าดูวัวหมื่นสาม
นี่วัวหมื่นสามนะครับ
เอาจังไหนลูกเด้อ
นี่
โอ้ยผมอันนี้ขาดหลายเถอะมันหนักกว่านี้
มันบ่ขาดดอก
อ่า วัวแบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับอ้วนไวนะครับ
มันบ่มันง่วงมือสามมือสี่หรอก
ตลาด
มันบ่มันกดสิตั้มแป้นอยู่กันซ้ำอยู่เศร้าควบบักแพ้บักขาวได้เอาเอาเบิ้งเอาเบิ้งนี่เห็นกันคู่คนอยู่เบิ้งเขาเอาเองนี่
นี่ ให้ดูกันต่อราคานะครับผม
เจ้าจะไปขายอะไรของสายได้เพอเลยได้บางนั่น
อ่า
มันก็เจ้าก็เบิ้งให้หอหูอยู่ในนอนมันบอกก็นั่นนี่
เอาตีตัวนี้เอาตีตัวนี้ผมจับบาทเอาตีตัวนี้
อ่า
บอกข่อยบ่เคยเอาตัวใหญ่
นาน
ลายละ
ถ้าแต่ตั้งสี่เจ้าบ่เห็นบอกงูจะงูข่อยงูหน่อย
แต่ละเจ้าก็จะถนัดคนละรอยครับผมอ่านายฮ้อย
เดี๋ยวตัวนี้เด้อ
นี่ โอเคครับผม กำลังต่อรองราคากันอยู่เลยอ่ารถพ่วงก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเนี่ย ตอนนี้วัวไม่พอขายนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็น่าจะซื้อกันหมดแล้วนะครับผม นี่ชาโลลงชาโลเล่บีฟมาสเตอร์ก็มีนะครับ นี่ครับผม นี่พวกนี้เลี้ยงเอาโครงได้นะครับผมนี่ อนาคตโตแน่นอน นี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับโอ้ตัวนี้หล่อนะเนี่ย